หากจะพูดถึงผู้สังเกตการณ์ที่ดีที่สุดในจักรวาลคธูลูนั้นคงจะหนีไม่พ้น Nyarlathotep หนึ่งในสามเทพเสาหลักอันยิ่งใหญ่และในวันนี้เรานั้นจะมาพูดถึงหนึ่งในร่างอวตารของ Nyarlathotep นั่นก็คือเทพแห่งลิ้นเลือด Bloody Tongue โดย Nyarlathotep นั้นเขานั่นคือผู้ที่วางกฎเกณฑ์และเป็นผู้ทำลายกฎเกณฑ์ในตัวคนเดียวเป็นผู้สร้างระเบียบและผู้ทำลายระเบียบร่างกายของเขานั้นเต็มไปด้วยคุณสมบัติที่ขัดแย้งกันอย่างสมบูรณ์แบบทั้งการสร้างและการทำลายและรวมถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่สามารถบิดเบือนทุกสิ่งได้แม้ว่าพลังของเขานั้นอาจจะไม่เหมือนกับเทพหลักอีก2องค์ที่แสดงผ่านกฎแห่งกาลเวลาและอวกาศหรือผ่านพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตแต่คุณสมบัติที่สามารถบิดเบือนทุกอย่างได้นี้นั้นทำให้เขานั้นเป็นตัวแปรที่สำคัญในตำนานคธูลูเลยก็ว่าได้ โดยร่างอวตารของ Nyarlathotep นะผมมีจำนวนนับไม่ถ้วนมาจากอวกาศและทำการซ่อนตัวอยู่ในทุกซอกทุกมุมของโลกและอาจปรากฏเป็นเทวทูตบริสุทธิ์หรือปีศาจอันชั่วร้ายในช่วงที่อารยธรรมเริ่มก่อตัวเขานั้นก็เป็นตัวแปรที่สำคัญที่ทำให้อารยธรรมเหล่านั้นพัฒนาและในช่วงที่อารยธรรมนั้นล่มสลายเขานั้นก็เป็นผู้ผลักดันหลักให้เกิดอารยธรรมที่ล่มสลายเช่นเดียวกันจะว่าเป็นเทพที่เจ้าเล่ห์และชั่วร้ายและในขณะเดียวกันเขานั้นก็ถือว่าเป็นผู้ให้ของขวัญอันใจกว้างการบรรยายถึง Nyarlathotep ในตำนานคธูลูนั้นแปลกประหลาดและคลุมเครือเป็นอย่างมากมนุษย์นั้นแทบไม่เข้าใจความหมายหรือวิธีการดำรงอยู่ของเทพองค์นี้เลยโดยในแผนผังครอบครัว lovecraft นะครับผมได้มีการเขียนถึงว่า Nyarlathotep นั้นได้เกิดจากทางอัสทอสเทพผู้มืดบอดและหนึ่งในชื่อที่โดดเด่นที่สุดของเขานะผมนั่นก็คือผู้ส่งสารไม่มีใครรู้ว่า Nyarlathotep นั้นทำการรับใช้ใครได้รู้จักวิธีการกำเนิดแล้วเขาน่าจะทำการรับใช้อัสทอสเทพแห่งความโกลาหลเขานั้นไม่สามารถแสดงกฎแห่งชีวิตหรือกาลเวลาและอวกาศเหมือนเทพองค์อื่นได้แต่เหมือนกับว่าเขานั้นเป็นตัวตนที่อยู่เหนือกฎเหล่านั้นโดยอิงจากร่างอวตารนับไม่ถ้วนของเขาแหมเกิดมาสยาอาเข้าเรื่องกันเลยวันนี้ผมแล้วนั้นจะมาพูดถึงร่างอวตารเทพแห่งลิ้นเลือด Bloody Tongue ไม่มีใครรู้รูปลักษณ์ที่แท้จริงของ Nyarlathotep ในร่างนี้โดยร่างเทพแห่งลิ้นเลือดนี้นะถือว่าเป็นร่างที่พบบ่อยมากที่สุดมันน่ามีลักษณะคล้ายกับก้อนเนื้อที่เคลื่อนไหวได้มันปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือเรื่องหน้ากากแห่ง Nyarlathotep Mask of Nyarlathotep ที่ถูกตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์เคออเซียมในปี 1984 โดยเทพแห่งลิ้นเลือดนี้นั้นมีหัวคล้ายกับลิ้นมีขาอยู่3ขาเป็นยักษ์ตัวสูงใหญ่บางครั้งก็ได้ถูกบรรยายว่ามีกรงเล็บและหนวดสีแดงยาวแทนใบหน้าและเมื่อมันนั้นได้คำรามใส่ดวงจันทร์หนวดนั้นก็จะทำการแผ่ขยายออกโดยร่างนี้นั้นได้มีลัทธินั่นคือลัทธิเทพแห่งลิ้นเลือดโดยลัทธินี้จะเริ่มที่ทางเคนยาแล้วก็แผ่ขยายไปทั่วแอฟริกาโดยพวกเขานั้นทำการเลือกภูเขาดาร์กวินในเขตเทือกเขาอัลเบอร์แดเป็นสถานที่ในการประกอบพิธีอันน่าสะพรึงกลัวลัทธินี้นั้นเชื่อในการสังเวยอย่างโหดเหี้ยมเพื่อเอาใจเทพเจ้าด้วยการลักพาตัวผู้บริสุทธิ์ทำการฆ่าตัดหัวทิ้งสัญลักษณ์ลัทธิและแผลอันน่าสยดสยองไว้บนร่างของเหยื่อโดยทุกๆ5ปีนั้นพวกเขานั้นจะทำการจัดพิธีครั้งใหญ่ได้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นราวกับว่าเทพนั้นจะเสด็จลงมาเองโดยพิธีนี้นั้นจะมีนักบวชหญิงอายุราวๆ14 ปีที่ได้ถูกฝึกเวทมนต์จาก Nyarlathotep เพื่อทำการรับใช้โดยเหล่าสาวกนั้นจะทำการสวมผ้าโพกหัวสีแดงที่เป็นสัญลักษณ์ของลิ้นโลหิตในปี 1928 รัฐบาลอาณานิคมนั้นเพิกเฉยต่อความโหดร้ายนี้มองแค่ว่ามันนั้นเป็นการทะเลาะวิวาทระหว่างชนเผ่าทำให้ชาวบ้านนั้นต้องทนทุกข์กันอย่างเงียบๆและในที่สุดลัทธินี้ก็ได้ขยายไปที่นิวยอร์กโดยทำการขยายผ่านผู้อพยพผิดกฎหมายจากเคนยาต่อมาพวกเขานั้นก็ได้ทำการเริ่มรับคนจากสลัมโดยไม่สนเชื้อชาติพวกเขานั้นทำการตั้งถิ่นฐานใหม่ในย่านฮาเลมขยายห้องจัดพิธีเป็นห้องใต้ดินโดยที่จะมีจอมเวทลึกลับนะครับผมเป็นผู้นำลัทธิที่มีชื่อว่ามุกุมการดารีทำให้ลัทธินี้ยิ่งดูน่าสะพรึงกลัวมากยิ่งขึ้นและมันนั้นก็จะกลายเป็น setting เรื่องนะครับผมใน Tabletop RPG เกมหนึ่งนั่นเอง
Donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอ ที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ